ในช่วงนี้ครับเรามาติดตามไฮไลท์การแข่งขันในศึกฟุตบอล M-150 แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ เกมคู่ระหว่างราชประชาพบกับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับ ก็เป็นเกมนัดที่สิบของฤดูกาลครับ เกมนี้เล่นกันที่นนทบุรีสเตเดียมนะครับ ถือเป็นเกมที่สำคัญสำหรับทั้งสองทีมนะครับ โดยเฉพาะทางฝั่งแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ด ที่วันนี้มีมาร์กอสจูเนียร์นะครับทำหน้าที่กุนซือเกมนัดแรกนะครับ เริ่มเกมมาไม่ทันไรก็ถือว่า เล่นกันได้หนักหน่วงแล้วก็ดุเดือดเลยนะครับ ลูกนี้ก็ รับใบเหลืองไปนะครับทางทัศนัย เจ้าถิ่นเองก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่มีความมั่นใจนะครับ แล้วจากบอลจังหวะนี้เหมือนจะไม่มีอะไรครับ สุดท้ายทางณัฐพงศ์รับหลุดมือครับ แล้วเป็นทางพินโยอินพินิจนะครับ จมูกไวจริงๆครับ วิ่งเข้าไปฉกแล้วก็เป็นประตูให้ราชประชาออกนำในเกมนี้ตั้งแต่นาทีที่ สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บอลยาวจากทางมาการเดียวาร่านะครับ คือบอลเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่จังหวะนี้เลยครับไปปล่อยให้บอลตกนะครับเรียบร้อยเลยครับ ประตูแรกของพินโยอินพินิจในฤดูกาลนี้ครับ อันนี้เป็นจังหวะที่ได้ลุ้นแล้วอัครอมครับได้ยิงแต่เป็นซูเปอร์เซฟของปฐมทัศน์สุดประเสริฐครับ ชันชนนะครับคนที่ปาดกลับมาให้โอ้โหลูกนี้ แต่บอลยิงไป ค่อนข้างจะเป็นกลางประตูนะครับแล้วจากในมุมของอัธวิทย์ให้รณชัยรังสีโยครับ สะบัดนิดนิดนะครับก่อนจะเดินมาแดนซ์ด้วยกันเลยครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ก็ทำให้สถานการณ์ของราชประชาในเกมนี้ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับ เปิดมาเสาแรกครับจุดนัดพบพอดิบพอดีนะครับ สองนักเตะประสบการณ์สูงนะครับ ทั้งรณชัยรังสีโยและอัธวิทย์สุขช่วยครับ ประตูที่สี่ของเขาในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ แล้วดูจากจังหวะนี้ครับรัฐศักดิ์เวียงอิน ได้บอลปาดมาลูกนี้สุดท้ายกลายเป็นการนำเข้าประตูตัวเองของมูฮัมหมัดบูฮันอาแวร์ครับ เริ่มมาไม่ทันไรนะครับนาทีที่สี่สิบแปดครับ ส่งให้ราชประชานำห่างออกไปเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครับ จังหวะสกัดไม่เด็ดขาดพอนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอกาสที่ราชประชาจะเก็บสามคะแนนถือว่าสูงมากนะครับ แต่ใครจะคิดว่าหลังจากนี้ไปครับเป็นแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับที่พยายามที่จะเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างหนักแล้วดูจังหวะนี้ครับ ได้ฟรีคิกระยะอันตรายเลยนะครับ ทัศนัยคุ้มครองนะครับ โดนหวดจังหวะนี้ก็เป็นรัฐศักดิ์แล้วรัฐศักดิ์โดนใบเหลืองจากจังหวะนี้ด้วยนะครับ คนที่ยืนอีกคนหนึ่งคือเจนรงค์ครับแล้วลูกนี้ครับต้องบอกว่า perfect เลยครับ เท้าซ้ายของยูซากุยามาเดระนะครับ ปั่นเข้าไปโอ้โหตอนแรกนี่เหมือนจะลื่นนิดๆนะครับ บอกว่าหล่อลื่นเลยครับยังดีพอนะครับที่จะเป็นประตู ตีไข่แตกของทางแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับไล่มาห่างครับสามประตูต่อหนึ่ง ตัวสำรองนะครับธีรวุฒิปาดมาได้โกลูกนี้ครับ ทุกอย่าง perfect หมดแล้วนะครับลูกโหม่งของอิบราฮิมโกนาเร่ครับแต่คนที่ perfect กว่าคือณัฐพงษ์ทองพุ่มครับ วิ่งแบบนี้นี่ยิ่งกว่านกนะครับ ณัฐพงษ์ วันนี้ราชประชาได้เตะมุมเยอะจริงๆนะครับ ได้ตวัดมาแล้วจ่อๆเรียบร้อยเลยครับประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับมาอีกแล้วครับแดนซ์กระจายครับอิบราฮิมโกนาเร่ครับ เป็นประตูตอกฝาโลงเลยนะครับส่งให้ราชประชาเก็บสามคะแนนในเกมนี้พร้อมกับทำไปได้ถึงสี่ประตูครับ เกมที่นนทบุรีสเตเดียมนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแอสซิสต์ของทางรณชัยรังสีโยงด้วยครับ ก็จบไปครับเกมนัดที่สิบของฤดูกาลนะครับราชประชาเอาชนะทางแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดไปแบบสุดมันเลยนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับ